คุณนัทคะ ถ้ามีที่ดินหนึ่งผืนเราจะจ้างผู้รับเหมาสร้างบ้าน หรือเราจะจ้างบริษัทรับสร้างบ้านดีคะ
ต้องถามทุกคนว่ามีใครที่สร้างบ้านเองโดยใช้ผู้รับเหมาสร้างบ้านเนี่ยงบไม่บานปลายแล้วสร้างตรงตามระยะเวลาที่เรากำหนดไหมครับถ้าเกิดว่าใครมีก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณเป็นส่วนน้อยแน่นอนการจ้างผู้รับเหมาแล้วสร้างบ้านเองเนี่ยมันถูกกว่าใช้บริษัทรับสร้างบ้านอยู่แล้วแต่ปัญหาที่มันจะตามมาก็คือ หนึ่ง ผู้รับเหมาหนี สอง งบบานปลาย สาม ไม่ตรงตามระยะเวลาที่เราต้องการเราต้องเข้าไปดูงานบ่อยมากนะครับผมก็ต้องบอกนะครับว่าการใช้บริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีปัญหามันก็จะมีปัญหาเหมือนกันแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าหรือปัญหามันอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่แน่ๆล่ะคือเรื่องงบประมาณถ้าเราไม่ได้ไปเปลี่ยนแบบ standard ของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นอนและเรื่องระยะเวลาเนี่ยก็อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยแต่ว่าที่สำคัญเลยเวลาผู้รับเหมาหนีหรือช่างหนีเนี่ยเขาสามารถที่จะหาช่างอีกชุดหนึ่งมาเปลี่ยนได้แล้วก็การควบคุมคุณภาพงานเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานมากกว่าที่เราจ้างผู้รับเหมาสร้างเองแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมติดตามเพจ Nat Pocket Dev ครับ